สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวปั๊มน้ำไฟฟ้าสำหรับน้ำดื่มกัน ช่วงนี้ก็เพิ่งติดตั้งเครื่องกรองน้ำใหม่นะครับเป็นแบบ อาร์ โอ เลยจัดเซตใหม่มาทั้งหมดนะครับรวมถึงถังน้ำดื่มด้วยปั๊มไฟฟ้าตัวนี้นะครับรองรับถังน้ำเนี่ยขนาดความจุสูงสุดถึง สิบแปดจุดเก้า ลิตรเลยทีเดียวนะครับหายห่วงข้างกล่องเนี่ยมีบอกรายละเอียดไว้นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับคู่มือการใช้งานแล้วก็สาย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สำหรับการชาร์จตัวท่อสแตนเลสนะครับต่อตรงปั๊มได้เลยนะครับแล้วก็สายซิลิโคนต่อตรงด้านล่างนะครับส่วนตัวปั๊มนะครับก็จะเป็นวัสดุเนื้อแข็งนะครับเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ด้านข้างเขาจะมีบอกกำลังไฟนะว่าใช้ไฟเท่าไหร่นะและด้านบนก็จะเป็นปุ่มกดนั่นเองนะสำหรับการเริ่มการทำงานนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับสามารถชาร์จกับอะแดปเตอร์มือถือทั่วไปได้เลยโดยรวมนะเนื้องานของเจ้าเครื่องปั๊มตัวนี้ก็สมราคานะใช้งานได้จริงๆแล้วก็แข็งแรงทนทานในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เรามาแกะต่อกันเลยนะครับวันนี้ผมได้ซื้อถังน้ำ สิบแปดจุดเก้า ลิตรมาสำหรับใส่น้ำดื่มนะครับเลือกอยู่นานเลยนะตัดสินใจเอาร้านนี้นะครับเพราะว่ารีวิวถังน้ำเนี่ยเนื้อพลาสติกเนี่ยไม่บางเกินไปนะซึ่งเห็นรีวิวหลายๆคนเนี่ยบ่นกันว่านะซื้อมาแล้วถังมันบางเกินไปนะเลยเลือกร้านนี้มานะและเห็นร้านนี้เนี่ยเป็นโรงงานทำถังพลาสติกโดยเฉพาะนะแต่จะมีราคาแพงกว่าร้านอื่นๆหน่อยนะในช้อปปิ้งออนไลน์แต่ไม่เป็นไรนะครับก็ซื้อมาแล้วก็ซื้อดีๆไปเลยให้มันแข็งแรงนะครับจะได้ใช้กันนานๆนะครับใครอยากรู้นะครับว่าซื้อร้านไหนก็ตามไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับจะลงลิงก์ร้านไว้ให้ทั้งหมดนะครับก่อนไปใช้งานนะครับล้างถังให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองปั๊มน้ำไฟฟ้ากันนะครับสรุปแล้วนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคกับอุปกรณ์ที่ซื้อมานะเพิ่มเติมเนี่ยครั้งแรกเนี่ยชาร์จไฟให้เต็มก่อนนะสำหรับเครื่องปั๊มนะครับจากการใช้งานมานะครับหนึ่งเดือนเต็มยังไม่มีปัญหานะและก็ยังไม่ได้ชาร์จด้วยนะครับก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับแต่เพิ่มเติมเนี่ยอยากแนะนำให้ซื้อร้านถังน้ำดีๆหน่อยนะครับจะได้ใช้กันแบบยาวๆนะเอาแบบที่มันพลาสติกหนาๆหน่อยนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับคุณผู้ชม
Do you want to know? Well, I think I can invite you. And I think.